Z T V.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เอิร์ธมาอยู่กับรถยนต์คันนี้เลยครับ The All New BMW Series สอง ในรหัส Gran Coupe นะครับ BMW เขาบอกว่านี่เป็น All New Generation ของ BMW Series สอง ในรหัสตัวถังใหม่ด้วยครับ เอฟ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ปรับใหม่ทั้งคัน เพิ่มออปชันมากขึ้น ชุดกระจังหน้า kidney grille ขนาดใหญ่นะครับ แต่ที่เขาเพิ่มมาในปีนี้ที่ไม่มีก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือระบบนี่ Iconic Glow ไฟใต้กระจังหน้าของเขานะครับ เป็นตัวไฟหน้ากากนะครับ เหมือนใน BMW Series ห้า และก็ซีรีส์เจ็ดนั่นเองนะครับ ตรงกระจังหน้านอกจากที่จะมีตัว Kidney Grille แล้วก็มีตัวชุดเซ็นเซอร์ซ่อนอยู่ในนี้นะครับ เป็นของตัวระบบ Adaptive ทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีตัวกล้องรอบคัน และชุดไฟหน้าเขานะครับ ปรับใหม่ดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันเพื่อให้เข้ากับ line-up ของเขามากขึ้นนะครับ ตัวไฟเลี้ยวเป็นแฉกแบบนี้แล้วนะครับ และเป็นระบบ Adaptive แอล อี ดี นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด ล้อลาย M Sport ด้วยนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้ว สอง สอง ห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ เป็น Goodyear Eagle เอฟ วัน ด้วยนะครับ แล้วก็เบรกนะ ตัวนี้ให้ชุดแต่ง M Sport Pro มาเขาแถมตัวเบรก M Sport มาให้ด้วยนะครับ เบรกคาลิเปอร์สีแดงแบบนี้เลยดูเท่ดูสปอร์ตมากๆ และตัวช่วงล่างเขานะ ครั้งแรกที่ BMW Series สอง ให้ตัว Adaptive M Suspension มาด้วยนะครับ เป็นการปรับความหนืดได้แล้วแต่โหมดการขับขี่ของท่านนั่นเอง และมาที่ด้านท้ายนะครับ ก็ปรับใหม่หมดเช่นเดียวกันนะครับ ปรับชุดไฟท้ายใหม่นะ ดีไซน์คล้ายกับตัวไฟหน้าของเขานะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นเครื่องยนต์รหัสเบนซินแท้ไม่มีไฮบริดนะครับ ตัวเลข I ตัดทิ้งไปเลยเป็นแค่ สองสองศูนย์ แบบนี้นะครับ ตั้งแต่รุ่นนี้เป็นต้นไปที่นำมาขายในไทยนะครับ ตัว I หายไปนะครับ จะเหลือเพียงแค่ D สำหรับดีเซล แล้วก็ E สำหรับตัว Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เลยจะใช้ชื่อว่า สองสองศูนย์ Gran Coupe นั่นเองครับ มาดูใต้ฝากระโปรงของ สองสองศูนย์ Gran Coupe กันนะครับ จริงๆ รหัสเครื่องยนต์เหมือนเดิมเลยนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo เบนซินนะครับ สี่ สูบนะ แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อย นิวตันเมตรนะครับ ทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ เจ็ด สปีด Dual Clutch นะครับ ขับไปที่ล้อหน้านะ ทำให้ศูนย์ถึงร้อยคันนี้นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดสาม วินาทีเท่านั้นถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับ ในตัวถังแบบนี้ ภายในเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าดีไซน์นะครับ เหมือนเดิมด้านหน้า Curve iDrive เหมือนเดิมเป็นจอโค้งแบบนี้นะครับ หน้าคนขับ Digital Driver Display ตัวเล็ก แล้วก็จอกลางขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ เป็น iDrive เก้าจุดศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ก็ครบถ้วนมากขึ้น นอกจากนั้นที่เพิ่มมานะครับ ก็จะมีแท่น Qi Wireless Charger ตรงนี้นะครับ ที่วางแก้ว สอง อันนะ ยู เอส บี Type C แล้วก็ตรงนี้นะ คอนโซลปรับใหม่เพราะว่าเขาทำให้ Electronic Shifter เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ จับง่ายขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นนะพวงมาลัยเหมือนใน เอ็กซ์ วัน แล้วนะครับ มีตัว BMW Driving Assistant Plus นะครับ ก็จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Keeping นะครับ ดูได้จากตรงไฟบน Multifunction พวงมาลัยนี้นะครับ ด้านหลัง Paddle Shift นะครับ มีมาให้พร้อมกับ Boost Mode พอเวลาดึงด้านซ้ายค้างปุ๊บก็ สิบ วินาทีให้เราใส่ได้แบบเต็มๆ มันเป็นรถนะครับที่ให้ feeling เหมือนเราขับรถใหญ่ ความมั่นใจสูงช่วงล่างแน่น แต่ไม่ตึงตัง ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อ สองสองศูนย์ นะครับอาจจะเป็นวัยรุ่นนะครับขับไปเรียนหรือว่าท่านที่อยากได้รถยนต์ในรหัสแบรนด์ยุโรปที่อยากได้ในราคาย่อมเยาก็น่าสนใจตัวนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจ The All New BMW Series สอง ตัวนี้นะครับหรือว่า BMW รุ่นอื่นสามารถไปชมโชว์รูมของ BMW ทั่วประเทศเลยครับอันนี้เอิร์ธปริศต้องขอลาไปก่อนครับสามารถติดตามเอิร์ธได้ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok เลยครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ